ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ เพจอนุสรณ์ พระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับ สำหรับวันนี้เราก็มารับชมมาแบ่งปันกันในชุดของพระสมเด็จของพ่อกวยท่านครับที่แท้ทันยุคของท่านครับ เราก็ไปรับชมองค์แรกเลยครับ พระพ่อกวยที่แท้ทันยุคของท่านครับ สำหรับองค์แรกก็เป็นพระสมเด็จ7ชั้นพิมพ์อกล่อง พ่อกวยท่านก็ได้ถอดนำแม่พิมพ์มาถอดพิมพ์ของวัดเจตชโยครับเป็นพิมพ์ของวัดเจตชโยพิมพ์อกล่อง ฐาน7ชั้นหูบายสีครับ ถอดพิมพ์มาจากวัดเจตชโยครับเป็นเนื้อผงครับสวยครับ เพราะพ่อกวยท่านก็ตามประวัติก็ได้ ท่านได้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นาควัดระฆังครับ ท่านก็เลยได้ แม่พิมพ์อะไรต่างๆได้ พุทธศิลป์มาจาก ของสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จโตของปู่นาคครับเป็นศิษย์ปู่นาคครับส่วนด้านหลังก็พิเศษครับสำหรับองค์นี้ก็ได้ปั๊มตาวัดโคสิตารามครับ ธรรมชาติเก่าแห้งได้ที่ครับ ดูง่ายครับพระองค์นี้เป็นพระแท้ดูง่ายครับมีปั๊มตาวัดครับด้านหลังครับ ก็เป็นยุคต้นๆของท่านครับ อยู่ในองค์เดียวก็มีหลายอย่างครับเป็นมีทั้งพระพ่อกวย เป็นทั้งพิมพ์สมเด็จวัดเจตชโยครับพิมพ์อกล่อง7ชั้นหูบายสีครับ เนื้อผงครับ เนื้อก็คล้ายๆสไตล์แบบที่ว่าออก โซนของวัดระฆังวัดเจตชโยแหละครับ สวยงามมากครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยอย่าพลาดครับสำหรับองค์นี้ครับได้ทั้งสมเด็จพิมพ์วัดเจตชโย7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ แล้วก็เป็นภาพของพ่อกวยปลูกเสกด้วยพ่อกวยครับสำหรับองค์นี้ปั๊มตาวัดแท้ดูง่ายครับความเก่าแห้งได้ที่ครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ 1,900 ครับจับต้องกันได้ครับ ถ้าเบากว่านี้ก็ไม่สมฐานะไม่สมบารมีพ่อกวยท่านแหละครับ สามารถจับต้องกันได้ทุกคนครับ พอไปพอมากันทุกคนครับเอาองค์ต่อไปครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ3ชั้นครับก็เป็นพระเนื้อผงครับ พระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยเหมือนเดิมครับด้านหลังก็เป็นพระที่แท้ดูง่ายเหมือนเดิมครับก็ได้ปั๊มตาวัดโคสิตารามครับปั๊มหมึกสีเขียวตาวัดโคสิตารามครับเก่า ครับ เป็นพระที่เก่าทันตัวพ่อกวยแล้วครับทันท่านปลุกเสกแล้วครับเป็นสมเด็จเด็ดฐาน3ชั้นครับสำหรับใครที่ชื่นชอบจะเป็นพิมพ์เกียรติชัยโย7ชั้นหรือพิมพ์3ชั้น ก็แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนชื่นชอบครับก็ทักมาครับ สนใจก็ทักมาครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ แล้วถ้าใครจะชอบพิมพ์เกียรติชัยโย7ชั้นหรือ3ชั้นครับด้านหลังก็ปั๊มตาวัดครับ เป็นผ้าที่แท้ดูง่ายครับเพราะมีโลโก้ตาวัดมีจานยันจานลายมือของท่านครับ ถ้าเป็นผ้าที่ทันท่านไม่ได้ไปตียัดใส่ เจจิอื่นหรือวัดอื่นครับ เพราะมีประทับตาวัดของท่าน ความเก่า โอเคดูง่ายครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับสนใจทักมาครับพุทธคุณ สุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับพระพ่อกวยท่านครับไม่ว่าพิมพ์ไหนพิมพ์ทรงไหนเนื้อไหนละครับเอาองค์ต่อไปครับ ก็เป็นพระสมเด็จ เด็ดฐาน3ชั้นครับองค์นี้ ก็เป็นเนื้อดินครับ เป็นพระเนื้อดิน ส่วนด้านหลังก็พิเศษเหมือนเดิมครับ ด้านหลังก็ได้ปั๊มคำว่าหลวงพ่อกวยครับได้ปั๊มเขียนคำว่าหลวงพ่อกวยครับเนื้อดิน ก็มีอีกองค์หนึ่งครับใหญ่กว่านี้ครับพิมพ์นี้จะเท่าสมเด็จวัดระฆังเราธรรมดาครับสำหรับพิมพ์ที่ผมทำคลิปวันนี้ครับ คลิปก่อนที่ผมเคยลงไป เป็นพระเนื้อดินแบบเดียวกันครับด้านหลังก็ได้ปั๊มคำว่าหลวงพ่อกวยเหมือนกันครับเป็นพระเนื้อดิน ออกวันหน้าสีเดียวกันครับแต่เป็นพิมพ์ใหญ่กว่านี้ครับ ขนาดใหญ่กว่านี้ครับแต่องค์นี้เป็นขนาดเล็กครับขนาดเล็กเท่าพระสมเด็จเราธรรมดาครับ เป็นเนื้อดินสมเด็จฐาน3ชั้นครับก็ บ่งบอกว่าเป็นพระพ่อกวยที่แท้ดูง่ายความเก่าแห้งได้ที่ครับสำหรับเนื้อดินในยุคของพ่อกวย40 50 60 ปีครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาใครชื่นชอบครับสำหรับพิมพ์ทรงไหนครับ ในตระกูลพระสมเด็จครับก็ทักมาครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ องค์ก่อนที่ผมลงคลิปก็เป็นพิมพ์ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้ ปั๊มหลวงพ่อกวยเหมือนกันครับ สำหรับองค์นี้ก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ เอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ7ชั้นอกล่องหูบายสีครับเป็นพระพิมพ์ของวัดเจ็ดชโยเหมือนเดิมครับเป็นพระเนื้อผงน้ำมันออกสีน้ำตาลครับ หรือสีช็อกโกแลตแหละครับ ก็ถ้าเป็นผงน้ำมันสีโทนนี้แบบนี้เนี่ยก็บ่งบอกพ่อกวยครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นหลังว่างครับ หลังว่างครับองค์นี้ แต่เป็นพระของพ่อกวยท่านครับเป็นผงน้ำมันถ้าผงน้ำมันออก โทนสีนี้ก็เป็นพ่อกวยครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นหลังว่างครับ7ชั้นอกล่องหูบายสีครับพิมพ์เจตชโยครับวัดเจตชโยครับ ก็เป็นพระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับสวยครับองค์นี้ ออกสีน้ำตาล สีช็อกโกแลตอะไรก็ได้ครับ สวยครับ สีนี้ก็ค่อนข้างหายากครับสีผงน้ำมันของพ่อกวยท่านครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ 1,900 ครับ ลูกศิษย์ลูกหาใครชื่นชอบคนไหนชื่นชอบก็ทักมาครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากครับ ถ้าสนใจก็ทักมาครับ ทางเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุคครับหรือจะติดต่อกันทางไลน์ครับพิมพ์ชื่อระเบอร์เข้ามาครับ ทักเข้ามาครับชอบองค์ไหนครับ เป็นพระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับ เอาปิดท้ายรายการวันนี้ครับ ปิดท้ายรายการองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จครับเป็นพระสมเด็จ เป็นเนื้อดินครับ แต่เนื้อดินองค์นี้สวยครับสวยสวยงามมากครับ สวยงามมากครับสำหรับพระกวยองค์นี้เป็นพระเนื้อดิน เนื้อสไตล์แบบนี้ก็จะเป็นพระอยู่ในช่วงยุค ต้นๆของพ่อกวยท่านครับ จะเป็นเนื้อลักษณะคล้ายที่เขาเรียกกันว่าเนื้อแหวกม่านเนื้ออะไรล่ะครับ แต่ก็เนื้อสวยครับแต่สำหรับผมจะเป็นเนื้อของ คำว่าแบกไอพิมพ์แหวกม่านก็ท่านก็มีหลายเนื้อแล้วครับพระประกวยท่านครับแต่คนที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ชอบเล่นกันที่ว่าเป็นเนื้อแหวกม่านที่ว่ายุคต้นของท่านก็จะเป็นเนื้อแบบนี้แหละครับสำหรับองค์นี้ก็ หลังว่างครับไม่มีอะไรครับแต่เนื้อสวยครับ เนื้อบ่งบอกเป็นพระยุคต้นๆของท่านครับเป็นพระประกวยพระสมเด็จครับฐานกี่ชั้นเนี่ย3 4 5 5ชั้นครับ6ชั้น เป็นพระสมเด็จเนื้อดินสวยๆครับสวยเนื้อสไตล์ที่เขาเล่นกันว่าเนื้อแหวกม่านเป็นเนื้อยุคต้นของท่านแหละครับแต่จะเป็นเนื้ออะไรก็ใช้ได้หมดแหละครับพระประกวยบารมีท่านครับ พุทธคุณท่านเท่ากันหมดพิมพ์ทรงไหนเนื้อไหนออกยุคต้นยุคกลางยุคปลายใช้ได้หมดแหละครับ สุดยอดหมด ขอแต่แท้ทันยุคของท่านครับ แต่เนื้อสวย สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 2,300 ครับ เพราะเนื้อสวยครับ 2,300 ครับเนื้อสวย เนื้อออกยุคต้นๆเนื้อสวยครับ คล้ายๆเนื้อที่พวกลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยที่เล่นกันว่าเนื้อแหวกม่านนะครับ แต่สำหรับผมนี่เนื้ออะไรก็ได้ครับ ถ้าเป็นเนื้อสวยไม่จำเป็นว่าต้อง ชี้แนะว่าเป็นเนื้อแหวกม่านเนื้อโพเก้าใบเนื้อแบบนั้นแบบนี้ตำหนิแบบนั้นแบบนี้สำหรับผมไม่ใช่ครับ ขอแต่ดูแล้วเป็นผ้าแท้เนื้อเก่าถึงยุคเป็นผ้าแท้ทันยุคของท่าน จะพิมพ์ทรงไหนก็ช่างครับ แต่เราก็มาแยกพิมพ์ที่หายากหาง่ายแค่นั้นแหละครับ แบ่งปันกันในแบบที่ว่า พิมพ์ไหนหายากหาง่าย หรือเนื้อไหนสวย ไม่สวยแค่นั้นแหละครับแต่สำหรับองค์นี้เนื้อสวยครับเนื้อสวยครับเป็นพระสมเด็จ6ชั้นหรือกี่ชั้นแหละครับ6ชั้นสวยครับ เนื้อยุคต้นของท่านครับยุคต้นๆ เป็นเนื้อดินกองครับแบบนี้เขาเรียกดินกองครับเนื้อดินกองสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 2,300 ครับ ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนชื่นชอบพระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับก็ทักมาครับ บางทีพระที่ไม่ทันยุคของท่านก็ทำกันเยอะครับ แต่พระที่ทันยุคของท่านก็เยอะเหมือนกันครับบางที พระที่ไม่ทันยุคของท่านอย่างน้อยๆก็ท่านไม่ได้ปลุกเสกหรอกครับ ไม่ทันท่าน แต่พระที่ทันยุคของท่านนี่ก็มีมากมายหลายพิมพ์ครับ ก็ดีหมดแล้วครับจะเป็นพิมพ์ทรงไหนขอเป็นพระแท้ทันยุคของท่านครับทันท่านปลุกเสกซึ่งท่านก็ได้สร้างหลาย วาระหลายยุคครับ อย่างพระประเภทพวกนี้ท่านก็ไม่ได้ออกในวาระที่มีพิธีใหญ่หรอกครับท่านจะออกในทำไปเรื่อยๆของท่านแหละครับท่านก็เก็บไว้ทำไว้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็แจกจ่าย สำหรับชาวบ้านญาติโยมที่ไปกราบไหว้ท่านตามอยู่วัดแหละครับ ท่านก็มีไม่ขาดหรอกครับพระของท่านเพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะครับเวลาลูกศิษย์ลูกหาท่านไปกราบไหว้ท่านที่วัดทางใกล้ทางไกลไปหาท่านกราบไหว้ท่านท่านก็จะมีของฝากของขวัญเนี่ยแหละครับก็คือเป็นวัตถุมงคลเป็นพระเนี่ยแหละครับ สำหรับพ่อกวยท่านจะไม่ขาดตัวแล้วครับวัตถุมงคลพระที่ท่านสร้าง ไม่ขาดตัวท่านหรอกครับท่านจะมีแจกให้ญาติโยมท่านตลอดแหละครับ บางทีก็ไม่ได้จำเป็นว่าเป็นวาระใหญ่หรอกครับถ้าเป็นวาระใหญ่ๆพิธีใหญ่ๆส่วนมากก็จะเป็นยุคปลายของท่านครับที่ท่านแก่แล้ว มีลูกศิษย์ลูกหาคนร่ำคนรวยเศรษฐีเข้ามา เป็นกรรมการเป็นอะไรเป็นลูกศิษย์ลูกหาช่วยท่านทำวัตถุมงคลสร้าง อยู่โรงงานแหละครับ ยุคปลายๆของท่านครับแต่ถ้ายุคต้นๆกลางๆของท่านส่วนมากท่านก็จะทำส่วนตัวของท่านเพื่อแจกจ่าย ลูกศิษย์ลูกหา ของท่านครับบางทีพ่อค้าพระอาจจะไม่เคยเห็นก็มาตีเจ๊ก็ไม่ใช่หรอกครับ บางทีสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาตีเจ๊ ไปแท้เฉพาะตัวคนเดียว ไม่กี่องค์แล้วครับที่ พ่อค้าได้จับได้ถือ องค์สององค์ก็ว่ากันขายกันไปองค์ละแสนสองแสนสามแสนไป ที่จริงพระพ่อกวยมีเยอะครับผมจะบอกให้เลยมีเยอะมากมายหลายพิมพ์หลายยุค ครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเพราะพูดมากไปแล้ว ใครชื่นชอบก็ทักมาครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับค่อยเจอกันในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ